เอ ชุติมาตอบคำถามแบบแซ่บๆหลังจากแพรรี่ได้โดนพาดพิงถึงปั้นมีแฟนเด็กนั่นเอง หลายคนก็รู้จักเป็นกันอย่างดีเลยอยู่แล้วค่ะสำหรับแพรรี่วันนั่นเองไพวันล่าสุดถึงกับต้องอันคลิปนั่นเองกับเอชุติมาเพราะเจ้าตัวนั้นก็เป็นคนที่ถูกพูดถึงพาดพิงจากกรณีเอชุติเอนั้นออกมาเคลียร์ถึงปัญหาคบกับแฟนเด็กรุ่นลูกนั่นเองพร้อมกับ ฟองสุภกิจหลังจากที่เลิกลากันไปโดยชาวเน็ตก็เห็นว่าแพรรี่นั้นก็มีแฟนเด็กชื่อว่าพอสนั่นเองจึงกลัวว่ากลัวว่าจะเป็นเหมือนเอ โดยแพรรี่ก็ได้ โพสต์คลิปและลงในเพจก็ได้แพรรี่วันนั้นก็สุมดบุตรนั้นก็เขียนแคปชั่นว่าช่วงที่แม่ปลุกลูกศึกษาในคลิปนี้แพรรี่ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเอ เอว่าหนูก็จะบอกว่าแม่ในทุกวันนี้หนูก็คือเดือดร้อนและก็เพราะว่าเรื่องแม่นี่แหละค่ะแต่อยากจะพาดพิงมาถึงหนูยังไงและหนูก็มีแฟนเด็กนะคะแล้วก็เชื่อมั่นว่าหลายๆกันหลายๆคนนั้นก็ก็ต้องจะต้องทำยังไงให้กำลังใจหนูด้วยนะคะช่วยบอกทุกคนหน่อยนะคะ การที่มีแฟนเด็กมันก็ไม่ผิดที่มีอะไรที่อยากจะเตือนหนูนั้นเบาๆก็ไว้แพรรี่มีไหมคะหัวเราะนั่นเองถ้าวันไหนที่หนูมีแผลหนูก็จะมาชอบแม่ก็ได้นะคะ โดยทางด้านเอชุติมาก็เลยตอบถามคำถามเรื่องที่มีแฟนเด็กแต่ก็มีแฟนเด็กแล้วไงผิดตรงไหนและไม่มีแฟนเด็กมันก็ไม่ผิดนะคะแต่มันผิดที่เราไปเลือกเขาแต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะเตือนภัยแต่เตือนตัวเองยังไม่ค่อยได้เลยนั่นเองได้จริงๆแต่อยากจะบอกว่ามีแฟนเด็กแล้วก็ไม่ผิดนะคะมันก็อยู่ที่เราเลือกคนที่ถูกหรือเปล่านั่นเองแต่เขาก็น่ารักกับเราแค่ไหนเขาก็ดูแลเราได้แค่ไหนซึ่งตอนแรกนั้นก็มันก็โอเคหมดนั่นค่ะแต่ก็แม่ก็พูดตรงไปนะแต่แรกๆทุกคนก็ต้องเข้าใจนะว่ามันก็คือหวานนิดหน่อยนิดนึงแต่เราก็ไม่รู้ว่าแต่คนที่อาจจะหวานก็จะกลายเป็นรักก่อนล้มลืมนั่นเอง